สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูต้นไม้ที่ เป็นต้นไม้ที่จาก ต่างถิ่นต่างที่นะครับ ไม้จากต่างประเทศ สั่งเข้ามาก็ต้นหนึ่งก็หลายบาทอยู่นะ ก็เป็นพันธุ์ดูไบอยู่ก่อนนะ ช่วงนี้ ก็ประคบประงมมาตอนนี้ก็เจริญเติบโตพอสมควร แต่ว่ายังไม่เห็นวี่แววนะครับ เพราะว่า มันเป็นพืช ถือว่าเป็นพืชตัวใหม่นะที่ ที่เรามาทดลองปลูก เป็นต้นลูกแพรนะครับ ลูกแพร เป็นแพรลายว่างั้น ซึ่งไอ้พวกลูกแพรพวกอะไรเนี่ยมันก็ มันน่าจะเป็นญาติกับสาลี่นะ สาลี่กับแอปเปิลนะ อันนี้เราก็ ทำ ทำเพราะอยากที่จะเรียนรู้นะ คือหมายถึงว่า อยากจะทดลองปลูก ก็เลย สั่งต้นพันธุ์มา แต่ปลูกแล้วมันก็เจริญเติบโตนะ แต่เพียงแต่ว่ายังไม่มี ยังไม่มีไม่มีดอกให้เห็นนะ อันนี้กำลังแตกยอดสวยเลยนะ ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับว่า พืชแต่ละตัว ที่เราได้ทดลองปลูกนะครับ อย่างน้อยๆมันก็ โตให้เราได้เห็นนะ แต่จะได้ผลไม่ได้ผลนั่นก็ต้องให้ ระยะเวลากับเขานะครับว่าเขาจะ มี ความคืบหน้าหรือว่ามี ความสำเร็จนะครับในการผลิดอกผลได้มากน้อยขนาดไหนครับ เกษตรเชิงดอยครับ ทำให้รู้ ดูให้เห็นครับ